สวัสดีครับวันนี้เอ็มจะมาสอนยัดกลีบ ดอกเหรียญโปรยทานนะครับดอกบัวนะครับ ชั้นที่เรา จะได้นะครับมันขึ้นอยู่กับความยาวของริบบิ้นนะครับว่าเราจะได้กี่ชั้นนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับจะทำให้ดูนะครับ อันนี้เอ็มจะใช้เป็นสีชมพูกลีบบัวนะครับ แล้วก็เกสร เป็นสีขาวนะครับ ตัดแปดเส้นความยาวตามที่ต้องการเลยครับ ถ้ายาวเยอะก็จะได้กลีบเยอะนะครับ หลักๆก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเซนนะครับ ก็ยัดลงไปนะครับ ยัดลงไปสีเลย ยัดให้ครบแปดเส้นนะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องมา ยัดริบบิ้นนะครับจะเป็นริบบิ้นเส้นเดียวก็ได้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอ็มทำคลิปลงให้ดูอีกทีหนึ่งตัวนั้น ใช้เส้นเดียวเลยอันนั้นจะประหยัดริบบิ้นกว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้จะใช้ริบบิ้นเยอะหน่อย ความยากง่ายก็จะต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ยัดให้ครบเลยนะครับยัดลึกๆเลยถ้ายัดไม่ลึกแล้วมันจะหลุดนะครับเริ่มจากสีขาวเลยนะครับ พับกลีบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอ็มจะทำเร็วๆนะ หยอดเข้ามาช่องที่สอง หนึ่ง สอง ประมาณนี้ช่องนี้ <coughs> มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับริบบิ้นโค้งประมาณนี้นะครับ ทำให้ครบนะครับแปดเส้นเลย ดึงเบาๆก่อนนะครับเดี๋ยวริบบิ้นตัวที่เรายัดเข้าไปมันจะหลุด ประมาณนี้ <coughs> ค่อยๆสอดไปนะครับ สำหรับใครที่ขึ้นรูปส้มเป็นแล้วแต่ยัดกลีบดอกไม่ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเอ็มจะมีคลิปลงดูให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เป็นคลิปแรกที่เอ็มลงก่อนนะเพราะเอ็มไม่ค่อยได้ว่างลงเท่าไหร่ คลิปสอนละเอียดเดี๋ยวจะมีอีกทีนะครับอันนี้จะเป็นยัดดอกให้ดูก่อนนะครับ ยัดให้ดูก่อนประมาณนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติม สองขีบสุดท้ายนี้จะยัดยากหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะ ดอกบัวอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ยัดไปยัดมาผมก็ได้ลายมาเพิ่มเติมทุกวัน ประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่า มันจะอยู่ยังไม่สวยเท่าไหร่นะมันตรงกลางมันยังไม่แหลมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ สอดสีชมพูนะครับทำขีบเหมือนกันเลยกับสีขาว แต่เราไม่เว้นช่องนะเสียบช่องสีขาวนี่เลยข้างๆกันเลย โค้งริบบิ้นลง โค้งเข้าข้างใน แล้วก็โค้ง ออกนอก ประมาณนี้จับหัวริบบิ้น จิ้มลงมามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไม่คอดยังไม่ต้องดึงแน่นนะครับสีชมพูเดี๋ยวเราจะยัดสีขาวไม่ได้นะ ถ้าแน่นเกินไปนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์หรือติชมอะไรบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าคลิปแต่ละเอ็มไอคลิปที่เอ็มทำแต่ละคลิปเนี่ยมันก็ไร้สาระทุกคลิปเลย ฝากขอบคุณคนที่กดติดตามนะครับแล้วก็ดูคลิปนะครับยอด subscribe ก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ทำขำๆไปงั้นนะฮะ ไม่ เผื่อวันหนึ่งจะได้เป็นยูทูบเบอร์เขาบ้าง <laughs> ส่วนคลิปเที่ยวก็ปีใหม่น่าจะมีนะครับว่าจะไปเชียงใหม่ เอาให้ครบนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้มันยังไม่โอเคนะ พลิกกลับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดึงสีขาว พอตึงๆดึงแรงเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วก็สอด ผ่านสามเส้นนี้ ทะลุฝั่งนี้ ทีละเส้นนะครับ แล้วก็สีขาวเหมือนเดิมครับ ดึงตึงๆพอตึงตึงนะครับไม่ต้องดึงตึงตึงมากขนาดนั้น เดี๋ยวเกสรมันจะ ไม่สวย อันนี้เสียงมันดังหน่อยนะเพราะวันหยุดนะครับอยู่บ้านคนเยอะ ปกติเอ็มก็ไปสอนน้องๆที่ทำงานทำนะครับ ใช้เวลาว่างนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆลงให้ดูลายใหม่ๆลงให้ดูนะครับแต่ ก็ต้องรอให้ว่างก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ประมาณนี้ยัดสีขาวเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นสีชมพูนะ เราก็ยัดสีชมพูตามเลย สีชมพูก็ดึง ดึงมาพอตึงๆเหมือนกันนะครับ อย่าให้ตรงนี้มันที่เกินพอตึงๆ ยัดตามกันไปเลย พอตึงๆนะ เดี๋ยวกีบมันบี้เกินแล้วมันจะยัดริบบิ้นไม่ได้นะครับ เอ็มพับใหม่ๆก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องพับไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะได้ลายใหม่ๆกลับมาเอง เพราะ ยัดไปยัดมาก็จะมีลายใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ที่จินตนาการของเรา ก็ค่อยๆยัดไปครับ ถ้าใครมีแหนบก็ใช้แหนบก็ได้นะ เอามาช่วยดึง ถ้าอยากได้ดอกใหญ่ก็ริบบิ้นยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม ตรงกลางก็เริ่มมาแล้ว ตรงกลางประมาณนี้ อืม มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะมีโบโบ ถ้าเราดึงตึงมันก็จะนี่นิดหนึ่ง ค่อยๆตัดก็ได้ อันนี้เอ็มจะทำให้โบโบนะ ถ้าไม่ดึงมันก็จะเป็นจุ่มๆแบบนี้ แต่ถ้าเอ็มดึงตึงๆมันก็จะโบโบแบบนี้ ลายมันจะไม่ซ้ำกันนะ แล้วก็เอาสีขาวนะ สีขาวตรงนี้เลย ม้วนเหมือนกันครับ เริ่มต้นจากจีบเหมือนกัน โค้งริบบิ้น แล้วก็เสียบ ดูข้างๆกันเลย ดอกบัวลายนี้ทำง่ายสุดแล้วนะครับ ใครว่าดอกบัวทำยากนี่ไม่ไม่จริงนะง่ายมาก แล้วมันมีเกสร เกสรนี่เกสรหนึ่งอะทำง่ายมากเลย มันดูเหมือนยุ่งยากนะ ต้องเสียบนู่นเสียบนี่ แต่ที่จริงแล้วบอกง่าย มือใหม่ก็ทำได้นะ เสียบให้ครบเลยนะครับ เอ็มจะทำไวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปละเอียดออกมาก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเอาแบบคร่าวๆ เปิดตัวยัดกลีบสีชมพูนะอันนี้กลีบสุดท้ายแล้วนะสีขาวอย่าไปยัดมันนะ สีชมพูข้างในนะประมาณนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้แหละแล้วเราก็จะพลิกกลับมาสอดสีขาวเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ สอดสีขาวเก็บอีกทีหนึ่ง ดึงดึงดึงพอประมาณนะฮะตึงพอประมาณกลีบจะได้ไม่แน่นเกินแล้วเวลาเรายัดมันจะยัดง่าย เสียงดังมากตอนนี้ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตก อยู่หลังบ้าน คลิปกะลาเดี๋ยวก็ว่าจะทำคลิปกะลาลงอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบงานแฮนด์เมดนะครับงานออมสินกะลานะครับ อยู่กรุงเทพอุปกรณ์มันไม่ค่อยครบเอ็มก็เลยยังไม่ค่อยทำรอกลับต่างจังหวัดก่อนประมาณนี้ แต่ว่า จะไปซื้ออุปกรณ์มา ออมสินกะลายอดคนดูก็หลักหมื่นนะครับแต่ยอดคนติดตามนี่หลักร้อยอยู่เลยนะครับงงอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> พลิกกลับมานะครับก็อยู่ประมาณนี้ก็จะเห็นกลีบประมาณนี้นะครับใช้มือขยี้ขยี้หน่อยก็ได้ ประมาณนี้กลีบมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ใส่สีชมพูเข้าไปนะครับ สีชมพู กลีบข้างๆกันเหมือนกันยัดสีขาวนะ ยัดสีขาว ชมพูยัดขาวสลับกันไปนะครับเดี๋ยวกลีบสุดท้ายเดี๋ยวเราเอายัดคู่เลย ริบบิ้นมันจะเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ อันนี้ใส่เหรียญไม่ยากนะใส่ง่ายมากเลย มองเห็นกันไหม กล้องบางทีมันก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่อยู่ ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนครบทุกกลีบนะครับ เนี่ยถ้าเราบีบแน่นนะมันจะสอดยากริบบิ้นมันจะแปะมันจะแบบนี้นะครับมันเหมือนจะแตก แล้วก็นี่เลยตูดแหนบนะฮะ ช่องมันเล็กใช่ไหมตูดแหนบยัดเข้าไปขี้ๆประมาณนี้เดี๋ยวมันจะขยายออกมาแล้วก็ยัดริบบิ้นลงไป มันก็จะทำให้เรายัดริบบิ้นง่ายขึ้น นี่คือแบบว่าถ้าเราดึงแน่นมันก็จะยัดยาก แหมมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่มาถอนงอกอย่างเดียวนะ อันนี้กลีบสุดท้ายแล้วนะ จะมีสีชมพูกับสีขาว เราสอดสีขาวนะ อย่าไปแหย่สีชมพูนะ ไปแหย่สีชมพูนี่มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ จะมาทำสี สีขาว แต่เราต้องสอดเก็บสีชมพูก่อนนะครับ ตอนนี้จะเริ่มยัดยากนิดนึงเพราะริบบิ้นเราเยอะนะ เราก็ต้องใช้ตัวช่วย แหนบครับผม แหนบ หนีบมันออกมา แล้วก็ดึงเข้าไป หรือไม่ก็ตัดปลายริบบิ้นที่มันแหลมกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ก็ดึงเข้าไป อันนี้จะเป็นคลิปยาวๆเลยนะ ไม่ตัดนะครับ โปรแกรมตัดต่อมีปัญหานะครับ ภาพและเสียงอาจจะไม่ เอช ดี พัดนะครับ จะไปเอา iPhone สิบสอง อยู่นี่ ไม่มีตังค์ซื้อเลย แพงจังเลย เอาให้ครบทุกกลีบนะครับ นะแนบ ประมาณนี้ แหนบผมก็ผ่านสงครามมาเยอะนะ ประมาณนี้ แล้วก็พลิกกลับมา จะเอากี่ชั้นดี ถ้าเพิ่มอีกชั้นหนึ่งก็ สีขาว นะครับ สีขาว เดี๋ยวกลีบสุดท้ายเดี๋ยวเรามา สีขาวสอดสีชมพูนะ สอดเข้าไป เอาให้ครบทุกกลีบนะ ดอกมันก็จะดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นดอกบัวที่อลังการมาก ใส่แบงค์พันก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะ ดูดีนิดนึงประมาณนี้สีสวยไหม ก็สอดเก็บสีขาว อันนี้เราจะทำ อีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะ นี่มันก็จะ แน่นๆหน่อย แล้วก็ต้องใช้ตัวช่วย โอ้ยมือสั่น ไม่ได้กินข้าวเลยตื่นในเช้ามาเนี่ย ฝนก็ตกตก สอดไปเรื่อยๆเลยเอาให้ครบ มันเริ่มแน่นแล้วเราจะไม่ทำเราจะทำอีกแค่ชั้นเดียวแล้วก็พอแล้ว รู้สึกว่ามันแน่น เดี๋ยวจะทำลายง่ายๆให้ดูนะเอาแบบ กุหลาบตูมอย่างนี้นะ ง่ายจังเลยแล้วก็ อะไรนะดอกมะลิมะลิซ้อนเนาะ มะลิเรียกง่ายจังเลย สำหรับคนที่ขึ้นฐานส้มเป็นแล้วนะครับ ก็เอ็มจะรวดรัดให้เลยเอ็มไม่สอดเอาตั้งแต่เริ่มต้นเอ็มไม่นี่นะ เริ่มต้นขึ้นฐานนี่ เอ็มว่าทุกคนก็น่าจะขึ้นฐานเป็นแล้วแหละ ขึ้นรูปส้มอ่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะ จับสองอันนี้มาเลยพร้อมกันแวบม้วนมาอย่างนี้เลย ม้วนกีบพร้อมกันเลย แล้วก็ยัดเข้าไป สีขาวข้างๆนี้มันจะไม่เท่ากันนะให้ยัดทีละอันก่อนก็ได้ อ่ะยัดสีขาวลงไปก่อน ตามด้วยสีชมพู แบบนี้ ดึงแน่นเลยก็ได้ตัวนี้เพราะว่ากีบสุดท้ายแล้วดึงแน่นเลยปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ขาวชมพูออกโทนนี้นะ จะเห็นแบบนี้เป็นขาวชมพูสองสีเลย เดี๋ยวเอ็มจะมาสอนจับอีกทีหนึ่ง ปึ๊บชมพูสีสั้นจังเลย สีขาวลงไปก่อน ฝาก ตามด้วยชมพู มันเหลือสั้นนะไม่เป็นไร แล้วก็ดึงมันแน่นๆเลย ฟืบฟืบอย่างนี้เลยฟืบอย่างนี้เลย ไปเลยนะ ขาวชมพูนี่เป็นอะไรที่แบบอืม ริบบิ้นเอ็มใช้เป็นตาละครังนะขาวขุ่นสั่งใน Shopee นะครับม้วนละสามสิบเก้าแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะครับให้เช็คราคาดีๆนะครับมันจะมีช็อปอ่ามี ยี่ห้อระฆังกับดอกไม้อะไรสักอย่างนี้แหละเอ็มเลือกเอาเป็นระฆังมาเพราะว่าริบบิ้นมันจะหนากว่าหรือเปล่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้เขาหยิบยี่ห้ออะไรมาให้นะแต่คลิกไประฆัง สามสิบเก้า มันรู้สึกว่ามันหนา มันแข็ง ริบบิ้นมันแข็งดี มันไม่อ่อนนะครับ แล้วก็สีขาวขุ่นนี่แบบ โอ้โห โดนใจมากเลย สวยมาก เดี๋ยวจะสั่งเพิ่มนะครับ สีขาวจะหมดแล้ว สีขาวขุ่นนี่ใส่ได้กับทุกสีนะครับ สวย แต่สีขาวที่มันเป็นสีขาวอ่อบางๆอ่ะ สีขาวอะไรนะ ที่มันไอ้นั่นนะพับแล้วมันแบบ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่มันอ่อนไง สีมันไม่เด่นน่ะ วันนี้รู้สึกว่ามันจะโอเคมากเลย มันสวย มันดูกลมกลืน มันดูแบบ ขาวนมนม คิดถึงนมเย็น แล้วคิดถึงนมเย็นเลยครับผม ดูให้จบนะ กดไลค์ให้ด้วยก็ได้ แต่จะกดไลค์นะ ประมาณนี้ เราก็จะมาดึงให้ดูนะ ดึงสีขาวนะ ดึงสีขาวเบาๆ มันก็จะมีแย้มออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะ สีชมพู สีชมพูเด้งมาประมาณนี้ เราก็สอดเก็บเลย เก็บสีชมพูเข้าไปก่อน ตามด้วยสีขาว เราก็ดึงสีขาวเลย สีชมพูไม่ต้องไปดึงนะฮะ สอดเข้าไปเฉยๆ มันจะแน่นแน่นนิดนึง มันจะแบบมีความแบบว่า น่า มีความบอกว่ามีสองชั้นประมาณนี้ ทำให้ครบนะ มันดึงทีหลังก็ได้ สอดให้สอดให้เสร็จก่อน ค่อยดึงก็ได้ เดี๋ยวเรามาดึงทีหลังกัน สีชมพูนี่ตัดออกเลยก็ได้ ไม่มีความสำคัญ เพราะว่าสีขาวมันล็อกอยู่ มันก็แน่นอยู่ สอดสีขาวเก็บเข้าไป ไปคือสอดง่ายแค่ว่าไงวะ โอเค ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มันแน่นนะอ๋อมันแน่นครับ โคตรไทยตกลาวแกนะครับ เอาปลายแหลมๆเลยนะฮะ มันจะได้สอดทะลุไวๆนะครับ อันนั้นมันสอดยากก็เอาแหนบนะครับ ค่อยๆแหย่มันเข้าไปครับนั่นแหนบแหย่มันเข้าไป แล้วก็ดึงเบาๆนะฮะ ประมาณนี้ สีชมพูตัดนอก เกะกะ เห็นไหมมันมันแน่นแล้วต้องเอาแหนบช่วยแหยมเข้าไป พับดอกเปล่าขายเลยก็ได้นะครับแต่เอ็มไม่เคยขายนะครับไม่รู้ว่าขายกันยังไงครับ พับให้เขาฟรีๆเลยนี่ งานบุญงานบวชเขาให้บอก คือว่าทะลุแล้วนี่ สั่น แหย่ไม่ทะลุนะครับอันนี้แหย่มันไม่ทะลุนะครับมันไปซ่อนหูใดไม่รู้นะครับ อ้าวไปหูใดเนาะวันนี้เนาะ อุ้ยมีซีดีเลยแบบนี้ ทำไมทำไมแหย่ไหมแหย่ไหม ยังมันดึงไม่ได้นะต้องแหย่ให้มันทะลุให้มันสอดนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดึงกันเลย อันนี้ดึงไปแล้วกีบหนึ่ง กีบนี้ มันอยู่คนละฝั่งนะ ดูดีๆมันอยู่ฝั่งนี้ กีบมันอยู่คนละฝั่งนะ ดึงฝั่งนี้มันมันออกฝั่งนี้นะ ดูดีๆดึงฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ต้องไล่ไป ทีละกีบนะนี่เห็นไหมมันโผล่ทางทีเลยอันนี้ดึงเยอะแล้วอืมสวยเชียวออกมาเยอะไปไหมเรา ออกไปเยอะไปไหมออกมาเยอะไปถอยคืนก็ได้นะ ช่างมันสวยดี ถึงไหนละถึงนี่ละ กีบนี้บ้างอ้าว ประมาณนี้อยากได้ใหญ่ขนาดก็ดึงแรงๆดึง ตามชอบเยอะ ประมาณนี้จ้าเห็นมอเห็นมองามมองามวะ ปืดนานเห็นมอเห็นมอเห็นมอ ปืดหันเข้าไปหันเอาอีกเอาอีกนั่นมา งามใช่ปะ ได้นี่เห็น อันนี้มันใหญ่แล้วเราไม่ดึงนะเราจะดึงกีบน้อยๆพอ ให้มันสำคัญนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ วิ งามแถวคุณได้เห็นปะ กีบมันไม่สำคัญก็อย่าไปซีเรียสจ้ะ งานงามบ่ล่ะงามบ่คือบ่จะว่าคือบ่ คือบ่เฮ้ยอันนี้ก็สีหนึ่งสีโอรสบอกสีขาวขุ่นไม่ใช่ไปดึงไปดึงมาตอนแรกอันตรงกลางตรงกลางมันมันเป็นหูอยู่ใช่ไหมอันนี้มันก็เริ่มซิดแล้วนะมันก็เริ่มซิดกันมันก็จะสวยประมาณนี้นะครับมันก็จะงามสีอ่องตองนะครับแล้วก็จะตัดริบบิ้นเลยครับตัดให้จำเลยนะตัดให้มันจำนะครับ กรรไกรใช้กรรไกรโค้งนะครับอันนี้ซื้อมาจากสำเพ็งนะครับร้อยกว่าบาท แพงจังเลย แต่คมมากเลย ใครอย่ามาอยู่ใกล้นะผมเสียบไส้ถลายเลยนะเนี่ยปลายมันแหลมมันจิปิดเลย เป็นไดคือบอกครับคือเบอร์ งามไหมจ๊ะ อยากได้ลายไหนบอกนะครับ request บอกผมมาเลยครับที่เฮ็ดให้เบิ่งอันนี้เขาเล่นอะไรนะ สีเหลืองโอรส มันก็มันก็เข้ากันอยู่นะ มันก็ดู อ๋อไม่ใช่สีเหลืองชมพูสิมันก็เข้ากันอยู่เนาะมันก็ดูประเลินเนี่ยอันนี้สีเหลืองโอรสเนี่ยมันก็ดูแฟตฟาดอันนี้เราตัดริบบิ้นสั้นมันจะได้ดอกประมาณนี้นะครับมันก็จะตุมๆนิดนึงอันนี้มันเท่าแล้วมันมันมันก็เลยบานนะมันเท่าดอกมันเท่าอันนี้ดอกประมาณแหวงสาวอันนี้แหวงบ่าวเฮ้ย มันนะเดี๋ยวที่เฮ็ดดอกตูมให้ดูนะครับโอเคคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามฝากกด subscribe นะนั่นครับว่าดินพันกันหาไหม มีดอกใหม่ๆออกมาให้เบิ่งนะครับฝากไปด้วยอันนี้งามมาจ้ะวะ อุ้ยภูมิใจไปเห็ดอองตองข้างหลังหมดใส่เงินตรงนี้นะ เอาเหรียญมาแล้วก็แหย่เข้าไปนี่แหย่เข้าไปตรงดาบมันนี่ ดอกก็แหย่เข้าไปเลยแบงค์พันก็แหย่ได้โอเคฝากไว้ด้วยนะครับจุบุจุบุ